สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวกันน้ำบองนาเกลืออยู่กับผมบูดี้ซังอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาเจออีเลโก้นะหรือซาลามันเดอร์นะทุกคนผมจะเรียกมันซาลามันเดอร์นะ หลังจาก ผมได้มูชาจีมา อันดับผมก็ดีขึ้นนะทุกคนนะ ไปฮะเราจะไปลุยกัน เราจะเป็นต้องใส่ master นะทุกคนไปเจอกับนิวถึงโดนไล่ตามเท่าไหร่เราก็ต้องใส่นะถ้าเราไม่ใส่เราจะไม่ได้ ulti เลยนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือชนะนะผมก็จัด อย่างนี้เลย ผมกำลังคิดว่าจะอัพ เวอร์ชิลเป็น4ดาวดีไหมหรือจัดเอ็กเซียเป็น5ดาวแต่ผมจะอยากทำเอ็กเซียก่อนนะ มันยังเจาะบูชาจีไม่เข้านะทุกคน จำใจทั้งดอมโดนไล่ตามนะทุกคนนะ หางมันลายเหมือนสลามันเดอร์แต่หัวมันไม่เหมือนนะ ตอนนี้กำลังฝึกนักบิน MA อยู่นะทุกคน ลองดูฮะ มันจะตายไหมดอกเดียวทุกคน <laughs> ดอกเดียวทุกคน <laughs> ตายไม่รู้ตัวทุกคนไปฮะลุยกันต่อ ผมว่าจะขึ้น4ดาวใจหนึ่งก็เอ็กเซีย5ดาวนะ ตัดสินใจไม่ถูกแล้วผมก็ไม่ได้สุ่มนะทุกคนตู้ X1 นะ รอตัวที่มันแบบจังๆตอนแรกผมก็อยากรอแคมเฟอร์นะ วีคที่แล้วผมเข้าอันดับ 2,400 ตั้งแต่ได้มาได้แต่ได้ MA มานี่มันอันดับผมดีขึ้นกว่าเดิมทุกคนไต่ลงมาได้อีก1,000นะไม่ต้องไปลุ้นทุกวีคแล้ว ว่าจะตกชั้นนะทุกคนสบายสบายแล้ว โหแล้วมันใส่ม้าแบนชีมาด้วยนะมันฮิวกันวายป่วงนะทุกคน ไม่ค่อยมั่นใจเลยทุกคนว่าผมจะชนะนะ เขามีมูชาจีขอตีอันกลาง ก็ไม่ได้อีก ขอรีเลยดีกว่า <laughs> โอ้ย มาอย่างนี้ได้อยู่ <laughs> อย่างนี้ได้เสียฮะ ได้เสียยังไงเหรอมาแบบจะพาไปดูกัน ผมว่าใช้เน้น MA นะตั้งแต่ได้ MA มาก็มีตัวตีควีนนะทุกคนนะเมื่อก่อนผมมีตัวตีควีนนะตีไม่ทะลุไงฮะมันก็เลยอันดับก็เลยแบบ ลุ้นตกชั้นนะ 2,400 2,400 กว่าเกือบ 2,500 อย่างเงี้ย แต่พอได้ MA มากำลังฝึกนะทุกคน มันก็ช่วยเราตีควีนได้มันก็ อันดับก็ลงมาต่ำ 1,000 นะเพราะจะลงไปต่ำกว่า 1,000 ก็กำลังยากอยู่นะรอดูอีก 2-3 วีค ถ้าได้ตัวโจมตีดีๆสักตัวหนึ่งก็น่าจะโอเคนะทุกคนผมไม่มีตัวโจมตีไง โอ้ย ขวัญตาเขาไม่ติด ติดยังไงก็โดนสตันแหละครับ 5แล้ว 6 6กับ MA ใช่ไหม เราจะกดมือนะทุกคนนะ มันจะกดหรือมั้งเนี่ยตายแล้วเนี่ย ตายไหมลูก ตายแล้ว สบายสบายฮะ เราจะกดมือนะทุกคนเวลาเจออย่างนี้เนาะ ไปฮะลุยกันต่อ อยากได้ตัวโจมตีเนี่ยอย่างแคมเฟอร์ก็ได้ก๊อตมารูก็ได้ที่ตีทะลุควีนนะอะไรเฮ้ยได้ฮะ มูฉาไม่มีก็ได้นะ เพราะมันก็อาศัยรูดเอาอะทุกคน เอ๊ะอย่างนี้รูดไม่ได้นะทุกคน แต่มันปั่นเข้าไหม ผมขอตีทีมล่างแล้วกันนะทุกคนนะ ตีกลางนะ ไม่แน่ใจว่าของเราปั่นเขาไม่เข้าหรือเปล่า แต่เขาจะปั่นเราเข้า <laughs> มูฉาเขาดาวม่วงนะทุกคน มา ทีมนี้ผมก็จะเป็นใช้เป็นเวอร์ชิลนะ ลูปัสมันก็จะตีเวอร์ชิลก่อนนะทุกคน แต่ว่าเราจะยิงมันทีเดียวนะ ผมก็วัดดวง 50-50 อะครับ มันไม่แน่ใจนะทุกคน 50-50 นะ ไปลุยฮะ วัดดวงกันไปเลย ถ้าใส่กาเบล่ามันก็จะอาจจะยิงเร็วแล้วแต่มันไม่แรงไง ต้องใส่บัฟมันด้วยกะว่าดอกเดียวนี่หายเลย ถึงไม่หายก็ฆ่ามันเกือบตายให้มันเหลือ MA เนี่ย ให้เหลือฮาโลดำ เผื่อเขาก็ติดหลับโดนเสกมนต์นะฮะ มาดูกันเนาะว่าจะรอดไหม โอ้เขามีตัวบัฟอย่างดีด้วย วิงสโนห่มผ้า เอาแล้วสโนมาแล้วยิงยิงยิงเหรอ ตายไหมลูก หายไหมลูก หายไหมลูก ไม่หายก็หลับสิวะ หลับไหมลูก ลูปัส <laughs> หายแล้วทุกคน <laughs> ฮาโลมาจังหวะพอดีเลยแตก แตก อุ้ยเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ผมบู๊ดดี้ซังขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม